ลางดี 7 อย่างที่มักเกิดก่อนถูกหวย หลายคนที่เคยถูกรางวัลใหญ่ มักเล่าว่าก่อนวันนั้นจะมีเหตุการณ์แปลกๆ หรือสัญญาณดีบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนเป็นการบอกล่วงหน้าว่าโชคลาภกำลังจะมา วันนี้เรามาดูกันว่า 7 ลางดีที่คนโบราณเชื่อว่ามักเกิดก่อนถูกหวยมีอะไรบ้าง 1. ฝันเห็นพญานาคหรือสัตว์มงคล ถ้าฝันเห็นพญานาค งูใหญ่ ช้างขาว หรือสัตว์ที่มีความหมายมงคล เชื่อกันว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว 2. เจอสัตว์แปลกหรือสัตว์สีมงคลในชีวิตจริง เช่น เจอนกสีขาว เต่าสีทอง หรือผีเสื้อสีสวยที่บินมาเกาะตัว เชื่อว่าเป็นสัญญาณของโชคลาภ 3. ของที่หายไปนานกลับมาเอง ไม่ว่าจะเป็นแหวน นาฬิกา หรือของใช้ที่คิดว่าหายแล้ว จู่ๆกลับมาอยู่ตรงหน้า เชื่อว่าโชคกำลังจะหมุนเวียนมาหา 4. มีคนให้ของที่เกี่ยวกับความร่ำรวย เช่น มีคนมอบเหรียญ ธนบัตร หรือของสีทองให้โดยไม่คาดคิด เป็นเคล็ดว่าทรัพย์จะไหลมาเทมา 5. จู่ๆมือขวากระตุกหรือคันฝ่ามือ ตามความเชื่อโบราณ มือขวากระตุกหมายถึงจะได้รับข่าวดีหรือโชคลาภเร็วๆนี้ 6. เจอเลขซ้ำๆบ่อยผิดปกติ เดินไปไหนก็เจอเลขเดิม เช่น ทะเบียนรถ เบอร์โทร หรือบิลค่าใช้จ่าย เชื่อว่าเลขนั้นอาจเป็นเลขนำโชค 7. มีคนเอ่ยปากพูดเรื่องโชคลาภกับคุณ เช่น เพื่อนหรือญาติพูดแซวว่า เดี๋ยวนี้หน้าตาดีขึ้นคงจะมีโชค หรือพูดเรื่องหวยกับคุณบ่อยขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่หลายคนบอกว่าเคยเกิดขึ้นจริงก่อนถูกหวยใหญ่ ลองสังเกตดูว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ ใครกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวดครับ ขอให้หมดหนี้ ขอให้ได้จับเงินแสน เงินล้าน ได้บ้าน ได้รถ สมหวังทุกสิ่งที่ตั้งใจ